อเมริกาโน่เจ้าไหนพรีเมียมที่สุด
ดีที่สุด
ดีที่สุดแต่ต้องแพงที่สุดปะ
ก็ไม่นะ
ส่วนตัวไม่กินกาแฟเลย กินแล้วปากเหม็น อันนี้ไม่เปรี้ยว หอมคั่วอ่อนๆ รสชาติต่างกันเลยอะก็ไม่เปรี้ยว ไม่ได้เข้มมาก ตัวนี้จะมีความเปรี้ยวกว่า อันนี้เปรี้ยวนิดหนึ่งเพราะว่าสามตัวเนี้ย base คล้ายกันมากเลยอะ อันนี้แตกต่างสุด หอมหอมนี่แบบเหมือนเบอร์รี่เหมือนอะไรไม่รู้อะอันนี้ต่างสรุปนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวน้อย เปรี้ยวมากที่อิ่มชอบนะ ให้เปะนี่สอง สาม หนึ่งสองสามสี่ตาเธอละ
สลับแก้วเรียบร้อย คอกาแฟลิ้นทองคำเริ่ม ลิ้นทองคำเพราะว่ากินเยอะกินบ่อย เข้มอะแบบ body กาแฟเยอะมากคั่วเข้มชัวร์ อันนี้เหมือนคั่วกลาง รสชาติเบอร์รี่ชัดมาก ตัวเนี้ย คนที่ไม่กินกาแฟกินได้และกินง่ายด้วย จะมีความเข้มมากกว่าตัวนี้ แต่ชอบนะแบบนี้คือกินได้ทั้งวัน อันดับ1อันดับ2 3 4 2 3
ตัวที่พรีเมียมที่สุดก็คืออูโน่
ว้าวเฮ้ย
สุด
ลิ้นเธอถึงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รสชาติมันแปลกสุด
ใครอยากให้ทำคออะไรอีก คอมเมนต์มา